สวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับ มื้อนี้มาอยู่กับช่างอ้อนนะครับ มาพร้อมกับปลาค่อใหญ่นะครับพี่น้อง มื้อนี้เอาปลาค่อใหญ่มาฝากพี่ฝากน้อง เบิ่งแน่เบิ่งแน่นะครับ เบิ่งลูกชายจับโชว์แล้วพุ้นนะ บ่ได้ลงดอกนะครับ ถ้าจับอยู่เทิงโคกนี่แหละนะครับ ใส่เสื้อชูชีพอย่างดี มาเด้อ บัดนี้พี่น้องนะครับ ผมมาพร้อมกับบรรยากาศดีๆ มาฝากพี่ฝากน้อง ตอนนี้นะครับ ผมอยู่อำเภอบุณฑริกนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นบ้านเกิดผมเองนะครับ มาบ้านมานา มาบ้านมานาก็ต้องนี่แหละครับพี่น้องนะครับ เอาบรรยากาศดีๆ ครับ พร้อมกับนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อรวมญาตินะครับพี่น้องนะครับ มาตึกปลาสานะครับ มาตึกปลาสาหน้านานะครับพี่น้อง โอ้ย ปลาหลายหลายนะครับพี่น้องนะครับ เบิ่งแน่นะครับ สระนะครับ สระหน่วยใหญ่ๆ นะครับ ปลาหลายหลายนะครับ เอาขึ้นแล้วเรียบร้อยนะครับ เอาขึ้นแล้วเรียบร้อยนะครับ น้องเสื้อสีน้ำเงินนะครับ น้องต่อนะครับ รอ บ่แม่นรออย่างเดียวครับพี่น้อง หากินหมานพร้อมนะครับ มื้อนี้ได้หลายกว่าหมู่พร้อมนะครับ ได้หลายกว่าหมู่นะครับ เอาปลาขึ้นดูกว่าหมู่พร้อม แต่ว่าสำหรับผมอยู่โคกคือเก่านะครับพี่น้อง ลงบ่ได้ดอก ตึกบ่เป็นนะครับ เฮามีหน้าที่เฮ็ดอย่างเดียวมื้อนี้ รับหน้าที่เป็นพ่อครัวคือเก่านะครับพี่น้อง มื้อนี้มา สิพามาเผาปลาแบบแซ่บๆ สู่พี่สู่น้องกินนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เอาแป้งลงไปก่อนแล้วนะครับ แป้งสาลี แป้งสิงคโปร์นะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็มีเกลือนะครับ ผมจะมาเผาคือจั่งที่ผมเคยเฮ็ดคลิปช่วงก่อนหน้านี้นะครับ เฮ็ดให้เบิ่งแล้วนะครับ มาเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ มีแป้งนะครับ มีเกลือ แล้วก็ผสมน้ำนะครับ ผสมบ่มีสัดส่วนนะครับพี่น้อง ผสมเอานะครับ เบิ่งความเหนียวว่าให้เกาะโตปลานะครับ นี่แหละครับ เอามาโอบปลาแนวนี้นะครับ บางท่านมาถามว่า เอ้า คือว่าใส่เกลืออย่างเดียวนะครับ ผมว่าใส่เกลืออย่างเดียวมันก็เผาได้นะครับ แต่ว่าเกลือมันจะเกาะตัวปลาบ่หลาย มันเฮ็ดให้ปลาไหม้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ผมเลยเอาเคล็ดลับดีๆ นะครับ มาฝากพี่ฝากน้อง เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อนะครับพี่น้องนะครับ ผมเอาเกลือผสมแป้งผสมน้ำสามอย่างนะครับ แล้วก็เอามาใส่ตัวปลานะครับ โอบได้ มันจะโอบปลาได้หนาๆ แบบนี้เลยนะครับพี่น้อง ตามภาพที่เห็นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ปลาจะบ่ไหม้นะ ผมว่านะครับ ไปลองเบิ่งเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้ลองพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็เอาขึ้นมาย่างนะครับ อุ้ย ได้ปลาหลายนะครับพี่น้อง มื้อนี้ปลาหลายแฮงเลยนะครับ ปลาหลายคักขนาดนะครับ มีตั้งแต่ไซส์งามๆ ไซส์ใหญ่ๆ เบิ่งนะครับ ตามที่เห็นเลยนะครับพี่น้องนะครับ นี่หลังจากที่เฮาโอบเกลือนะครับ โอบเกลือแล้วเรียบร้อยก็สิได้ประมาณนี้นะครับ พอเฮาเอาขึ้นย่างนะครับ เกลือกับแป้งนะครับ หลังจากที่เฮาโอบปลาครับแล้วมาเจอความร้อนนะครับ ก็จะแข็งนะครับ แข็งพี่น้อง เฮ็ดให้เกาะโตปลาได้แน่น บ่มีหลุดนะครับพี่น้องนะครับ บ่มีหลุดนะครับ ภายในของปลาก็จะสุกแบบบ่ไหม้เลยนะครับพี่น้องนะ มารอติดตามชมเบิ่งว่าสิได้โตงามส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ เอาบรรยากาศนะครับดีๆ มาฝากพี่ฝากน้อง มื้อนี้อยู่ทุ่งนานะครับ นี่แหละครับ มาบ้านบรรยากาศนะครับ ของการมาบ้านเฮา มันมีความสุขจังซี่ล่ะพี่น้อง โอ้ย มีปูมีปลาให้กินนะครับ มีในน้ำมีปลา ในนามีข้าว คือเพิ่นว่าอุดมสมบูรณ์อีหลีนะครับ แนวกินมีตั้งแต่แนวแซ่บๆ นะครับพี่น้อง เบิ่งแน่นะครับ ปลาสิสุกแล้วเด้นะครับ ไอ้ที่ใหม่ๆ นี่บ่แม่นปลาใหม่นะครับ เป็นเกลือกับแป้งที่อยู่ภายนอกที่ผมเอาโอบไว้นั่นแหละนะครับ คือจั่งตามที่ บอกให้ฟังนะเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ ก็สิได้ประมาณนี้นะครับพี่น้องนะครับ สุกแล้วเด้นี่นะครับ เฮาก็ย่างไประยะหนึ่งแหละครับ จนสุกแล้วล่ะ นี่นะครับ แต่ว่าข้างในจะบ่ไหม้นะครับ มาเริ่มแกะกันเบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับ แกะออกแล้วนะครับ เบิ่งแน่ หลุดเป็นแผ่นออกไปเลยนะครับ เห็นเนื้อปลาแบบขาวๆ งามๆ เลยครับพี่น้อง เนื้อปลาแบบขาวๆ งามๆ หวานนะครับพี่น้อง บอกเลยว่าปลาธรรมชาติแซ่บที่สุดนะครับ เป็นเนื้อปลาสดๆ หวานๆ เลยครับ มีส้มตำมาพร้อมนะครับ ส้มตำใส่บักกอก นี่นะครับ เดี๋ยวให้แฟนแกะเบิ่งตัวนี้ให้เบิ่งนะพี่น้องนะครับ เดี๋ยวให้แกะให้เบิ่งนะครับ มาเบิ่ง มาเบิ่งนะครับ ว่าสิได้ส่ำใด นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ อื้อหือ แกะออกเบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เนื้องามงามนะครับพี่น้อง โอ้ เห็นแล้วน้ำลายไหลนะครับ ตั้งแต่พากย์กันแล้วก็ยังน้ำลายไหลไปนำเลยเด้นะครับพี่น้องนะ เดี๋ยวแฟนเพิ่นจะชิมลองเบิ่งนะครับ เป็นจั่งใด <laughs> นั่นนะครับ เพิ่นบอกว่าแซ่บนะครับ เนื้อปลาหวานหวานพี่น้องเอ้ยนะครับ อยากให้พี่น้องนะ ได้ชิมนำเด้นะครับ เป็นตาแซ่บขนาดนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศโดยรวมนะครับพี่น้อง เบิ่งนะ อาจจะมีแมลงวันหรือว่าแมงวันแน่เด้อพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่ทุ่งนาธรรมชาติอีหลีนะครับ ต้มปลาก็ใส่มดแดงพุ้นเด้นะครับ โอ้ย ส้มพอดีพอดีนะครับ เดี๋ยวพ่อชิมคำแรกนะครับ พ่อผมเองนะครับ อื้อหือ แซ่บเพิ่นว่านะครับ มาบาดนี้มีไส้ปลาพร้อมเด้ ผู้ใดอยากไส้ปลาครับพี่น้อง ผู้ใดมักไส้ปลานะครับ เอามาฝากเด้อนะครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงป้าน้าอานะครับ พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย มากันครบสู่คู่สู่คน มีความสุขคักครับพี่น้อง มื้อนี้มีความสุขคัก โอ้ย นี่แหละบรรยากาศบ้านเฮานะครับ อยู่ไสก็บ่มีความสุขส่ำอยู่บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เอาบรรยากาศมาฝากเบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่นะครับ ลูกชายก็ลงลอยน้ำอ่องลองอ่องลองอยู่พุ้นนะพี่น้องเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อนะครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ